นะครับ เราก็อยู่กับร้าน Jay BitcoinMiner นะวันนี้นะ เราอยู่กับ Mini-Doge นะครับผม มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้20ตัวได้นะครับ ก็ เรามีแกะไปบ้างแล้ว มีแกะกำลังแกะบ้างนะ
นี่นี่นี่ นี่ค่ะเราต้องเธอไม่บอกให้เตรียมไว้ก่อน อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ มันก็จะมีผสมกันมานะครับ ระหว่างตัวเครื่องที่มีลายกับไม่มีลาย อันนี้เราก็จะส่
สุ่มเป็นกล่อง
งนะครับผมทุกคนก็ต้องลุ้นกันเอาดูนะครับ มันเป็น Lucky Box นะครับ ว่าจะได้ตัวที่มีลายหรือเปล่านะครับผม เราก็แพ็ครวมนะครับ เราไม่ได้แยกอะไรนะครับผม นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ เครื่องกล่องก็จะเป็นนี้นะครับ ไม่ได้บอกมานะ
น่าจะอยู่ข้างล่างหมดเลยว่ะ
ว่ามีลายหรือเปล่านะกล่องก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ใครที่ได้ของไปก็
นี่นี่นี่
ลองลุ้นกันดูเดี๋ยวลองมาดูว่าลุ้นแบบไหนนะ นี่ก็เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาลุ้นอันนี้มีครับลาย นะครับ ลายมีดอกตัวประมาณนี้
มี
นี่ครับ นี่น่ารัก Mini-Doge นะครับมินิจริง ๆ นะครับ โอเคบางทีไอตัวไม่มีลายเนี่ย อาจจะเป็นตัว limited ก็ได้ครับ อาจจะมีลายเป็นตัว limited อันนี้ก็ไม่แน่นะครับผม
นี่นี่นี่
นี้เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ลุ้นอีกอันหนึ่ง มีไหมอันนี้ อันนี้ไม่มีลายนะครับ
ไม่มี ไม่มีก็คือไม่มี
แต่ว่าก็มีบาร์โค้ดอะไรเหมือนกันนะครับขุดได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แค่ไม่มีลาย แต่ว่ามีนี่ครับโลโก้ Goshell นะของแท้แน่นอน นะครับ แต่เราไม่เปิดทุกตัวนะครับ เราก็ส่งให้ลูกค้าไปลุ้นเอาเองนะครับผม
อันนี้สุ่มเหมือนกัน
นะครับ ตัวนี้ก็เป็น L3 Plus นะครับ นี่ L3 Plus แล้วก็ทำการ test นะครับ นี่สวยงาม รอย test อยู่นะครับ นี่ของใหม่ก็จะจัดส่งเลยนะครับเพราะน่าจะ test จากโรงงาน QC มาแล้วแหละ L3 ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ในตัวมือสองนะ แต่อันนั้นตัวมือหนึ่งนะครับ นี่มือสอง ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วย นี่ก็100 กว่าตัวได้นะครับ เยอะมากๆนะครับ